สวัสดีวันศุกร์ครับ สิบห้านาฬิกาแล้วนะฮะ วันศุกร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อกี้ก็พาไปดู ฝรั่งมาเนาะ ฝรั่งก็เล่นน้ำแม่น้ำปายมา ตอนนี้มาดู มาถึงน้ำตกหมอแปงก็ไม่ไกลกันนะครับ ออกมานี่ก็ประมาณ หกเจ็ด กิโลนะครับ ก็ ขับรถมอเตอร์ไซค์มานะ จักรยานยนต์มาก็ มาอาบน้ำเนาะ มาเล่นน้ำกันนะ ชมบรรยากาศของน้ำตกหมอแปงนะ PAi SGM นะครับผม ก็แดดเริ่มจะหายแล้ว
ทำไมเขาไม่พิมพ์เรียน
ก็ความหนาวเย็นก็กลับมานะ ก็เป็นช่วงสั้นๆแล้วกันเนาะ ช่วงสั้นๆของการเล่นน้ำแล้วกันนะ วันนี้ไม่มีคนครับ เขาไปล่องห่วงกันเกือบหมดนะ ก็ อากาศก็หนาวเย็นด้วย เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมเนาะ เราก็มาอาบน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็กลับแล้วนะครับผม ไป SGM ขอทุกท่านมีความสุขครับจากลาด้วยน้ำตกหมอแปง สวัสดีครับ